สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้นะครับ รถที่จะมานำเสนอเป็นรถกระบะนะครับ ที่ใช้งานได้อเนกประสงค์ครับ และคนเดี๋ยวนี้ก็นิยมใช้กระบะกันมากขึ้นนะครับ คันนี้จะเป็น Isuzu Super Titanium นะครับ ปี 2010 เป็นสีออกส้มหน่อยๆ คาดว่าน่าจะเป็นสีพิเศษนะครับ ราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ 378,000 บาท เรื่องราคานั้นเดี๋ยวเรามาดูกันตอนท้ายคลิปนะครับ ก่อนอื่นเราก็มารับชมภายนอกนะครับ แล้วก็ออปชั่นภายในของคันนี้กัน เราก็เริ่มต้นจากภายนอกกันเหมือนเช่นเคยนะครับ สีคันนี้เป็นสีออกแนวส้มหน่อยๆ อย่างที่ผมบอกน่าจะเป็นสีพิเศษนะครับ รถสวยสภาพเดิมครับ กระจังหน้าแบบโครเมียม ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้ บันไดข้างนะครับ เสาอากาศแบบสั้น หลังคานะครับ คันนี้เป็นแคปนะครับ มีโรบาร์ติดมาให้ ก็ได้รถที่คุ้มค่าต่อการใช้งานนะครับ คันนี้จะเป็นเครื่อง 2.5 DDI นะครับ iTech ป้ายตรงนี้จะหายไปเดี๋ยวทางเราติดให้เหมือนเดิมนะครับ Super Titanium นี่ก็จะเป็นฝั่งข้างคนขับนะครับ นี่ก็จะเป็นสีและสภาพภายนอก คันนี้ที่ให้มาก็จะเป็นล้อแม็กแบบล้ออลลอยนะครับ ดอกยางเยอะ ยางสวย ขนาดยางนะครับ เป็นเบอร์ 245/70 ขอบ 16 นะครับ ขอบ 16 ยางเบอร์เดียวกัน ล้อลายเดียวกันทั้ง 4 ล้อนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมภายในกัน ภายใน ของ Isuzu คันนี้จะเป็น เบาะผ้า คู่หน้านะครับ แล้วก็ มีแซมผ้าที่แผงประตูข้างเพิ่มความนุ่มนวล ส่วนด้านหลัง ก็เหมือนรถกระบะแคปทั่วไป คันนี้แคปจะยังเปิดไม่ได้ เป็น หนัง นะครับ พร้อมลำโพง คู่หลัง 2 ตัว ตอนนี้ก็อยู่ภายใน ห้องโดยสาร นะครับ อยู่ภายในห้องโดยสาร เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มีออปชั่น คันนี้มีอะไรบ้างนะครับ ขอสตาร์ทรถก่อน ก็เริ่มจากแผงประตูข้างนะครับ ก็มีระบบเซ็นทรัลล็อก สวิตช์กระจกไฟฟ้า ซ้ายขวา สวิตช์ควบคุมกระจกมองข้างและ พับไฟฟ้านะครับ มี tweeter ให้ทั้งขวาและซ้าย ช่องแอร์คันนี้จะเป็น วงกลม 4 ช่องนะครับ ถัดมาตรงหน้าปัดก็ด้านซ้ายก็จะเป็น ความเร็วรอบ เครื่องนะครับ ตรงกลางก็จะเป็น วัดความเร็ว ขวาด้านบนก็จะเป็นปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิง ด้านล่างก็จะเป็น อุณหภูมิ แล้วก็มีทิป A ทิป B นะครับ มีบอก ปริมาณน้ำมันต่างๆ อุณหภูมิภายนอก นี่ก็เป็น ส่วนของหน้าปัด พวงมาลัยแบบ power มีโครเมียม Isuzu ตัด ช่องใส่เหรียญนะครับ ตรงกลาง สวิตช์ ไฟฉุกเฉิน ระบบ ความบันเทิง วิทยุ CD MP3 นะครับ แล้วก็ระบบปรับอากาศ เกียร์ ธรรมดา 5 สปีด ตอนนี้ก็จะเป็น ภายในนะครับ สมุดคู่มือมีครบ ถือว่าเป็นรถอีกคันหนึ่งที่พร้อมใช้งาน นะครับคันนี้ เป็นรถอีกคันหนึ่งที่พร้อมใช้งาน สีไม่เหมือนใคร มีลูกเล่นต่างๆก็ไม่ได้ เยอะแยะอะไรมากมายก็ ทั่วๆไปนะครับ นี่ก็จะเป็น ข้อมูลออปชันของคันนี้คร่าวๆภายในนะครับ ภายใน เดี๋ยวเราไปดูฝากระโปรงท้ายและ ห้องเครื่องกันนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ด้านหลัง นี่ก็จะเป็นด้าน ท้ายรถ รถสวยครับคันนี้รถสวยถือว่าสวย 70-80% เลย นะครับ ด้านล่างนะครับยางอะไหล่มีครบ แล้วก็เป็น ภายในห้องเครื่องยนต์นะครับ เราดูรอบๆกัน แบบคร่าวๆ ครับ สีเดิมๆสีเดิมๆ นี่จะเป็น ส่วนของฝากระโปรง นี่ก็จะเป็น ข้อมูลและก็สภาพรถโดยรวมนะครับ ข้อมูลสภาพรถโดยรวม คร่าวๆขอย้ำว่าคร่าวๆนะครับ ก็ให้ ได้เห็นการรีวิวแบบ บ้านๆนะครับพูดตรงๆ ก็อย่างที่ผมบอกคันนี้ 70-80% นะครับ รถมือสองก็ต้องมีการ เสื่อมตามอายุการใช้งาน นะครับ เดี๋ยวเรามารับชมราคากัน ก็ ราคานะครับคันนี้อย่างที่บอกไปตอนต้น 378,000 บาทเท่านั้น 378,000 บาทเท่านั้นกับ Isuzu Super Titanium ปี 2010 สีส้มนะครับ ผมขอเรียกเป็นสีส้มแล้วกัน ออปชั่นครบ นะครับ ถ้าลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ วันนี้ไม่ต้องใช้เงินออกรถ แม้แต่บาทเดียว ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะครับ ทางเรามีฟรีค่าจัดค่าโอน ฟรีประกันภัยให้ นะครับ คือฟรีทุกอย่างลูกค้าไม่ต้องใช้เงินเลย ผ่อนนะครับ จะผ่อนอยู่คร่าวๆประมาณ 7,500 บาท คร่าวๆนะครับ 7,500 บาท 6 ปีนะครับ 378,000 บาท ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน 7,500 บาท ฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจเข้ามาดูรถนะครับ สามารถ เข้ามาดูได้ที่ ศูนย์รวมรถยนต์ทรัพย์ไพศาลหทัยราษฎร์นะครับ ถนนหทัยราษฎร์ 33/2 มีนบุรีนะครับ ก็เดี๋ยวในโอกาสหน้าผมจะพามาชมรถอะไร โปรดติดตามกันในครั้งต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า ขอบคุณครับ